ครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ชวลิตเหมือนเดิมครับอ่าก็พี่ชวลิตก็พา ดูสามคันที่เป็นหัวเดี่ยวผมตั้งชื่อคลิปนี้ว่าหัวเดี่ยวพารวย ก็คันแรกครับพี่คันนี้เท่าไหร่เอ่ย
เอ่อแสนหก
แสนหกนะครับก็ได้ไป
ปีสี่เก้า
ปีสี่เก้าก็คือได้ไปก็คือพร้อมใช้งานเลย
ครับ
นี่เอาไปใส่คอกใส่เครื่องได้เพิ่มเลยตัวนี้
พร้อมใช้งาน
ก็ถือว่าโอเคเนาะ แล้วถ้ามุดซื้อเงินสดลดได้อีกไหมเนี่ยคันนี้แสนหกเนี่ยลดไปอีกไหม
ก็ ลดให้หมื่นหนึ่ง
ลดให้หมื่นหนึ่งก็เหลือประมาณแสนห้า
เพราะว่าพวกราคามันต่ำอยู่แล้วก็ลดได้ไม่เยอะ
อืมแล้วเป็นเครื่องอีซูซุด้วยเนาะ
เครื่องสองพันห้า
เครื่องสองพันห้าด้วย
อ่าเป็นไฮเทค
มีเทอร์โบป่ะครับพี่รุ่นนี้
เอ่อไม่มีไม่ใช่เทอร์โบเป็นไฮเทค
ตัวนี้ยังไม่มีเทอร์โบนะครับ
เป็นหัวฉีดพวกนี้
นี่ เบอร์โทรก็ประมาณนี้นะครับ
เป็นตัว ดีแม็ก หน้าเก่า
อ๋อมันโฉมเก่าอยู่นี่เดี๋ยวผมดูดูให้นะ
ใช่มันหน้าเก่าอยู่ ตัวนี้
นี่ตัวนี้แต่ไฟหน้านี่ใสเลยนะฝั่งนี้ใส
น่าจะ
อืม
เดิมๆอะครับ
อืม
มามาจากเขานั่นแหละ
ถือว่า ถือว่าหล่อเลยโอเคสีโดยรวมนี่ผ่านเลยประมาณนี้
สีก็มาจากเขานั่นแหละเดิมๆของมัน
อืมแล้วก็แอบแจมอีกคันนึงอันนี้ก็เป็นฝั่งนี้ไม่ใช่หัวเดี่ยวละคันนี้ก็เป็น
ตัวนี้เป็นตัววีโก้
วีโก้
ปีอ่าห้าสอง
ปีห้าสอง
ใช่
ราคาเป็นไงพี่
นี่แค่สองเก้า
สองแสนเก้าหมื่น
ใช่ครับสองแสนเก้า
เงินสดหน้าบ้านก็ลดได้อีก
ลดได้อีกประมาณสองหมื่นบาท
สองหมื่นบาทก็เหลือสองแสนเจ็ด
ใช่ครับพร้อมใช้เลยรถเดิมๆล้อ
อืม อย่างอย่างที่บอกเพื่อนๆเนี่ยราคาที่ที่บอกไปเนี่ย บอกว่าทำไมถึงเงินสดลดได้คือเงินสดมันลดได้อยู่แล้วแต่ว่าถ้ามุดคุณจัดไฟแนนซ์เนี่ยคุณก็จะโดนราคาที่สองแสนเก้า ใช่ไหมพี่
ก็ บางครั้งถ้าลูกค้าไม่มีเงินเงินไม่พอก็คุยได้ไม่เป็นไร
อืม คุยได้ในในยอดจัดนะอ่า
ถึง ถึงยอดจัดมันลดลงเราก็ให้เหมือนเดิม
อืมอืม
เราก็ไม่ได้ว่าต้องต้องคาดคั้นจะต้องเอากับลูกค้า
อืมอืม
ในเมื่อลูกค้าไม่มี
อืม
แต่ว่าบางบางครั้งมีก็แบ่งให้เราบ้าง
ก็ อ่าเพราะว่าทำธุรกิจเนี่ย
ใช่
มันก็ต้องมีกำไรบ้างเนาะเราก็ต้องใช่
เออมีบ้างมีได้บ้างก็เรื่องปกติ
ปกติ
แต่เราก็สบายสบาย
ก็ถือว่าเนี่ย
เออก็ให้กันไป
สีของโตโยต้าเนี่ย มันขาวนะไม่เหลืองเลยนะ
ใช่ครับ
โอเคเลยอ่ะสีโดยรวมๆเนี่ย
โดยรวมมัน มันผ่านเลยอะผ่านเลย
อืม
ไม่มีอะไร
แล้วต่อเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยฟิล์มก็ใหม่
เออเอาไปขับอย่างเดียวเลย
ฟิล์มใหม่ทุกอย่างแล้วก็สีใหม่กิฟเลย
เออไปเลย
อืม
รถสวยด้วยตัวนี้
อืม
วันก่อนก็ปล่อยไปคันหนึ่งน่าจะตัวนั้นสามสิบหก
อืมอืมอืม
มันเป็น smart ไง
ตัวนี้แสดงว่าตัวนี้เปิด cab ไม่ได้
ตัวนี้ยังยังไม่ smart
อืมอืมอืม
ยังเปิดไม่ได้ เป็นตัวเก่าอยู่แต่ว่าปีห้าสอง
ตัวเก่า ปีห้าสอง
วีโก้ห้าสอง
ก็คือตัวไม่มีเทอร์โบ
ไม่มีไม่มีไม่มีอินเตอร์
ไม่มีเทอร์โบ ถ้าถ้ามีอินเตอร์ก็จะมีจมูกตรงนี้
มันจะมีรู ใช่
อ๋อ วิธีดูวิธีดูนะนี่ ก็ถือว่ารวมๆก็ถือว่าโอเคนะสองคันนี้
ครับ
นี่เฟี้ยวๆเลย ล้อแม็กก็สภาพนี้เป็นล้อกระทะ
ก็ใช่
อันนี้ก็เป็นล้อกระทะอยู่
อันนี้ก็ยางใหม่เลยนะ
ประมาณนี้ เออยางกิ๊บๆเลยนะ
ยางใหม่ๆเลยนะ
เราไปส่องด้านท้ายกันหน่อย
เออ
อึ๊บโอ้ เลี้ยวเข้าไปครับ ก็ เฮ้ย ได้มาครบๆเลยนะ นี่
กันชนอะไรเรียบร้อยเลย
กันชนครบอะไรครบ
ทะเบียนพร้อมทะเบียนไม่ขาดด้วยต่อให้ถ้าทะเบียนขาดต่อให้หมดแหละ
นี่ทะเบียนพร้อมนะครับ อืม
ต่อให้ทุกคันเลย
เป็นตัว J
ใช่
อืม ทะเบียนขาดต่อให้ทุกคัน ภาษี
ภาษีนั่นแหละอ่าต้องไปพร้อมทะเบียนอยู่แล้ว
ก็ต้องไปพร้อมทะเบียนอยู่แล้ว ถือว่าสวยนะคันนี้
ใช่
ก็หัวเดี่ยวทำมาหากินนะครับ หัวเดี่ยวพารวย ตัวนี้ก็บรรทุกได้เยอะๆนี่เพียบๆ
อืมเดี๋ยวไปดูตัวตัวข้างหน้าตัว
อ่าไปดูดูข้างหน้าดูข้างหน้า อันนี้ก็เป็นอีกหัวเดี่ยวอีกสองคันเนาะ เดี๋ยววนไปดูด้านหน้านะครับ มันจะ จอดแคบไปนิดนึง นี่มาถึงด้านหน้า
หยดน้ำเออตัวหยดน้ำ
ตัวนี้เป็นโฉมหยดน้ำ
ใช่ตัวนี้
อืมอืม
เหมือนกัน
ตัวนี้ก็จะแพงขึ้นมานิดนึง เป็นเท่าไหร่ครับพี่คันนี้ ตัวนี้
ตัวนี้สองแสนบาท
สองแสนเพราะว่ามันมีคอก ตัวนี้ให้
ตัวหน้าใหม่แล้ว
หน้าใหม่ด้วย เออ เออใหม่จริงว่ะ ตัวนี้ปีเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
เอ่อห้าศูนย์
ตัวนี้ห้าศูนย์นะครับ
ต่างกับตัวนั้นปีเดียว
ปีเดียว รถคันนี้ รถของผอ.โรงเรียนด้วยนะ
เอออ๋อ
นี่ผอ.นี่ผอ.นะครับ
ใช่
อืมก็เหมือนเดิม เงินสดก็ลดได้อีก
รถรถให้เหมือนเดิม
อ่า ก็ถือว่าโอเค เอาไปก็ บรรทุกใช้งานค้าขายได้เลย เพราะว่า สังเกตมีเสริมแหนบให้แล้วด้วย
ใช่ใช่มีลงเล่มให้
นี่เสริมแหนบลงเล่มให้ได้ ก็คือไม่ต้องกลัวตำรวจก้มไปส่องละ
มีเลย อ่าไม่มี
ปลอดภัยนะครับเข้าได้ทุกด่าน
ครับผม
นี่คันนี้
ผ่านได้เลยตัวนี้
ผ่านได้เลย ทะเบียนหกปีใหม่เรียบร้อยหกสี่เรียบร้อย
เอ่อทะเบียนก็ตุลาหกสี่
อ่า ใช้กันอีกยาวๆเลย
ครับผม
แล้วก็คันนี้ก็เป็นหัวเดี่ยวอีกคันนึง
ใช่อันนี้เป็นวีโก้
วีโก้
ตัวนี้เป็นปีแปด
ปีสี่แปด
ใช้งานคนแก่
อืม
ขนไม้ขนถ่านขนอะไรก็แล้วแต่
ได้เลย
พร้อมใช้
พร้อมใช้
ราคาเท่ากับไทเกอร์เลย
เออ เท่าไหร่พี่
ราคาแค่แสนหกเอง
เออ เออ เท่ากันเลยนะ แสนหก
อ่าไม่แพงสี่แปด
ปีสี่แปดแสนหกก็คือเป็นหัวเดี่ยว
อ่า ใช่ถ้าเทียบกับพวกไทเกอร์ก็ สี่สิบห้า
อืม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 
อ่า แต่ตัวนี้ได้โฉมวีโก้
อืมโฉมใหม่กว่า
ใช่
ก็คือว่าถือว่าโอเคนะ เดินดูรอบๆคันกันหน่อย
ครับผม
นี่ ก็ถือว่า
ยางก็ใหม่อยู่นะยางก็ใช้ได้ยาง
นี่ล้อและยางก็ถือว่าโอเคนะยางของ
ใหม่อยู่
Maxxis นะครับ ดูภายในได้ไหมเนี่ย ล็อกปะเนี่ย ไม่ได้ล็อกเนาะนี่
ไม่ได้ล็อกครับเยอะเบาะก็โอเคไม่ขาดเบาะ
นี่ภายในนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังด้วย
เบาะหนัง
นี่ประมาณนี้
อืม
ถือว่าโอเคนะ ผ่านผ่าน
เออไม่ขาดใช้ได้
แล้วก็ เอาไปไม่ต้องทำอะไรเลย มีหัวตรงหัวเตียงครบ
เออตัวนี้เป็นตัว ตั้งโครง
อืม
หลังคาเรียบร้อยแล้ว
พร้อมเลยอืม แล้วก้มไปดูแหนบให้หน่อยนะ
ไม่โดนไม่โดน
แหนบอันนี้เป็นไงบ้าง
แบบเอ่อไม่ไม่มี
เสริมมา หรือเปล่า ไม่แน่ใจ
ไม่มีเดิมๆอยู่
แต่ว่ามีโช้คมา โช้คเปลี่ยนนะครับบรรทุกหนัก
ใหญ่
เออ โช้คเป็น สีแดงๆอ่ะเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับ
ครับ
บรรทุกแน่นอน บรรทุกดีขึ้นแน่นอนอ่ะ
พร้อมเลยล่ะเอาไป
อืม
เขาเรียกว่าบางคนเขามาซื้อไปขนอะไรขนไม้ยูคา
ผ่านเลยอ่ะ อืมใช่
ไปตัดพวกส่วนมากพวกตัดไม้ยูคาเขามาซื้อ
อืมอืมอืมผ่านเลยอันนี้
เข้าป่า
แล้วก็ สามคันผ่านพ้นไปที่เป็นหัวเดี่ยวพารวยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าราคาแบบ ไม่ข้ามแสนกลางเท่าไหร่เลยอ่ะไม่ถึงสองเลยอ่ะ
ไม่ไม่ถึงหลักสองเลยไม่ถึงหลักสอง สบายสบาย
ก็ถือว่าผ่านเลยนะ ได้รถใช้งานแบบโอเคเลยอ่ะ และทีนี้ ในการรับประกันครับพี่มีอะไรบ้าง สำหรับเต็นท์ชวลิตรถบ้าน
ก็ รับประกันก็คือลักษณะว่าให้ลูกค้ามาขับเลยขับลองขับอะไรได้เลย
ลองขับก่อนซื้อทุกคันได้เลย
ลองได้เลยว่ามันจะสมควรไหมที่จะต้องซื้อลักษณะ
อืม
เออว่า
แล้วก็มีเขาเรียกว่าเครื่องเกียร์เนี่ยรับประกันอยู่แล้วเนาะ
รับประกันอยู่แล้ว
รับประกันอยู่แล้ว ก็ถือว่าโอเค แล้วก็โปรโมชั่นเนี่ย ลดเป็นหมื่นอ่ะ ถือว่าโอเคเลยอ่ะ
เอาไป
อืม
สองสามวันไม่เครื่องไม่ติดเราก็ดูแลให้
ดูแลให้ได้เลยนะครับ
ไม่ปล่อยทิ้งนะ
ครับผม แล้วก็มีแถมรถตู้นิดนึง
ส่วนมากจะไม่ไม่มีอ่ะ
รถตู้คันนี้เฟี้ยวนะ เขามีที่ลากมาด้วยอ่ะ
ใส่กันไว้ก็คือลักษณะใส่แบบเขาเรียกว่าเป็นเคล็ดอ่ะ เป็นเคล็ดว่าไม่ให้รถเสียรถพัง
อ๋อ เออก็แปลกดีนะ
เคล็ดลับ ใส่พร้อมเตรียมไว้
อืม
อ่าพอพอรู้สึกว่ามันมีตัวนี้แล้วก็
อืม
รถรถมันไม่กล้าเสีย
<laughs> แล้วความเชื่อของเขา
เออเป็นความเชื่อได้ใส่เข้าไปไว้เลย
คันนี้ปีปีอะไรครับพี่รถตู้คันนี้
ปีหนึ่ง
ปีห้าหนึ่งเครื่องดีเซลด้วย
เป็นเครื่องดีเซล สองพันสองพันห้า
สองพันห้า มีเทอร์โบแล้วคันนี้มีเทอร์โบแน่นอน แล้วก็
เป็นรถบ้านเดิมๆมือเดียวนะเนี่ยรถรถมือเดียว
มือมือเดียว แล้วก็ได้ทะเบียนป้ายฟ้าด้วย
อ่าเป็นทะเบียนส่วนบุคคล
ส่วนบุคคลด้วย
มันเป็นรถส่วนบุคคลนะไม่ใช่รถจดทะเบียนอ่าเป็นรถสาธารณะไม่ใช่
อืม ไม่ใช่ป้ายเหลือง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็การันตีได้ว่าใช้น้อย
ก็ประมาณสองแสนนะสองแสน
สองแสนโลกับปีก็เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็พอดีพอดี
ดี
เป็นรถใช้งานไม่ใช่รถจอด
อ่าตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่ารถตู้คอมพิวเตอร์ราคาสูง
คอมมิวเตอร์
คอมพิวเตอร์ใช่
คอมมิวเตอร์หลังคาสูง
ราคาสูงตัวราคาสูง
นี่ตัวนี้นะ ราคาเป็นไงพี่ โดนไหมทางนี้
ราคา ก็ไม่แพงนะที่เท่าไหร่เองสี่แสนสามหมื่นเอง
สี่แสนสามหมื่นได้รถตู้ทำมาหากินด้วย
ทำหากินแต่ว่าถ้ามาลดให้อีก
อ่าไปเดินดูเดินดู ถ้ามาลดไปเท่าไหร่พี่
ลดให้เลย ลดไปเลยสามหมื่นเลย
ลดไปเลยสามหมื่นนะครับ ก็ได้
เหลือสี่แสนถ้วน
สี่แสนถ้วนไปเลย ก็คือได้ตัวนี้ไปเลย
เป็นเครื่องดีเซลนะ
เครื่องดีเซลด้วย
ไม่ได้ติดแก๊ส
แล้วภายในก็คือฟิล์มเรียบร้อยเบาะเรียบร้อย
อ่า เรียบร้อย
นะผมขอดู
เบาะเบาะเดิม
ภายในหน่อยนี่ ก็ถือว่าโอเคอ่ะ ดูดีเบาะหนังด้วยนะ
เบาะหนังใช่ใช่
นี่นี่ประมาณนี้ มีเครื่องเล่นซีดีให้
เออ
อ่า ประมาณนี้
ใช่
แล้วก็ไปดูฝั่งนู้นนะ
ได้ได้ได้
ยางเป็นไงบ้างนี่ ยาง
น้ำก็ใหม่ๆ
ยางกระล้อก็เป็นล้อแม็กแล้วนะ
เดิม
นี่ ยางก็ถือว่าโอเคนะ ใหม่กิฟเลย ทะเบียนก็เป็นของขอนแก่นนะครับ สีโดยรวมเนี่ยผ่านเลยอะ แต่มันจะเข้าแคบไปนิดนึง ผมพยายามไปส่องให้นะครับ อึ๊บ ล็อกอยู่ อ่าฝั่งนี้เปิดได้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะโอเคไม่เป็นไร เอาเปิดเปิดคันนี้ไม่ได้
เปิดเปิดแล้ว
อ่าเปิดแล้วครับ นี่เปิดด้านท้ายครับโหสบายเลย
อืม
ก็ถ้าพับเบาะไปเนี่ยขนกระเป๋าได้สบายเลย
สบาย
ไม่ติดแก๊สด้วยนะ
ไม่มีแก๊สไม่มีแก๊ส
ไม่ลมแก๊สนะครับ น้ำมันล้วนนะครับ
ดีเซลอย่างเดียวเลย
ดีเซลล้วนๆเลยนะครับคันนี้ถือว่าโอเคเลยอ่ะ
ภายในสวยงามเดิม
นี่ แล้วก็นั่งได้แบบเยอะๆเลยอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ปรับแต่งไม่มีชนนะตัวนี้ไม่มีชนเลย
อืม
รับประกันได้เลย
ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีนะครับคันนี้โอเค
ไม่มีเลย ไม่มี ชนเบาก็ไม่มี
อืม
ไม่เคยเข้าอู่เข้าอะไรทั้งนั้นรถคันนี้
อืมอืมอืม
ถือว่าเป็นรถบ้าน เขา
เดิมๆแห้งๆเลย
เดิมๆที่สุดเลยใช่
อืม ถือว่าโอเคนะครับ ผ่านผ่านคันนี้
รถคันนี้ตั้งแต่เข้ามานี้
โอ้โห
เลขมันออกสองครั้งแล้วเนี่ย
ไหนไหนงวดนี้เหรอ
รถคันนี้ มันเข้ามา
เออ นี่ไงศูนย์สามเนี่ย
เนี่ยมันเข้ามากุมภาเนี่ย
เออ
มันออกกลับไปเดี๋ยวก็ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์สามอยู่เนี่ยเนี่ย
<laughs> วนๆอยู่เนี่ย
วนอยู่เนี่ยแหละ
อ่า ก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปฝากเบอร์โทรหน่อย กับเจ้าสามคัน
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
ศูนย์สามห้าหนึ่ง
ศูนย์สามห้าหนึ่ง ก็ติดต่อกับพี่ชาวลิตได้เลยครับ ไงคลิปนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ